สวัสดีค่ะ พบกับเกษรพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้า เป็นพระบ้านๆนะคะ มานำเสนอค่ะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ คุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าสนใจแบบพระบ้านๆนะคะ นะคะ อย่าลืม ไอ ดี ไลน์ เกษรขีดหนึ่งเก้าค่ะ นะคะ Facebook นะคะ เกษรม่วงมั่งมี เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจนะคะ ราคา สองร้อย บาทพร้อมส่ง แอดไลน์กันเข้ามานะคะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ เหรียญที่หนึ่งจะเป็น รูปหล่อนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะ เนี่ยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ ด้านข้างด้านหลังก้นค่ะ หลวงพ่อพรหมนะคะ รูปหล่อ สองร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่สองจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่อ่อน เนี่ยค่ะ พระปิดตานะคะ หลวงปู่อ่อนนะคะ สองร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่สามจะเป็นนะคะ สมเด็จเนื้อดินเผาพร้อมกรอบนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ สองร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ เหรียญที่สี่จะเป็น สมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ พรหมรังสีนะคะ นะคะ ด้านหลังจะเป็นสมเด็จสามชั้นค่ะ สองร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่ห้าจะเป็นพระลีลานะคะ พระลีลาทุ่งเศรษฐีนะคะ ขอบก้นนะคะ พระลีลา สองร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าสนใจพระบ้านๆนะคะ อย่าลืม ไอ ดี ไลน์ เกสรขีดหนึ่งเก้า เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า เฟซบุ๊ก เกสรม่วงมั่งมีนะคะ เป็นพระบ้านๆ สองร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ สวัสดีค่ะ